5อาชีพมาแรงเงินเดือนสูง อันดับที่ 1 AI Engineer เรียกได้ว่ามาแรงแซงทุกสายอาชีพใหม่ที่เงินเดือนสูงปี๊ดเลย อันดับที่ 2 Data Analyst มีข้อมูลไปขอไม่เป็นไปก็เท่านั้น เรียกได้ว่าอาชีพเนี้ยเนี่ยเงินเดือนสูงมาก เฉลี่ยปีละ 4 ล้านบาท อันดับที่ 3 Digital Content Creator เรียกได้ว่าเป็นอาชีพมาแรงมาก ๆ ทุกบริษัทเนี่ยเปิดรับสมัครกันเยอะ และถ้าคนเนี่ยยิ่งมีประสบการณ์การทำงานที่เยอะด้วยเนี่ยเลยว่ารายได้เฉลี่ยเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3 ล้านต่อปีเลย มาที่สายวิชาชีพกันบ้างดีกว่ากับ Health and Medical ว่าสายสุขภาพนั่นเอง เช่นอาชีพพยาบาลเนี่ยก็รายได้ไม่ต่ำกว่า 2 ล้านบาทต่อปี แต่ต้องบอกเลยว่านี่ยังไม่รวมค่าอื่นอีกนะ และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 5 อาชีพ Financial Manager ใครว่าเรื่องการเงินเนี่ยไม่สำคัญจัดการและวางแผนการลงทุนดีๆเนี่ยบอกเลยว่ารายได้ไม่ต่ำกว่า 6 ล้านบาทต่อปีเลยนะ และสำหรับใครที่กำลังค้นหาอาชีพที่ใช่ ต้องการ up skill และพัฒนาตัวเอง ติดตาม CareerVisa Thailand มาได้เลย และคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ